การแข่งขัน Honda LPGA Thailand 2025 National Qualify ณ สนามคันทรีคลับโรลลิ่งฮิลล์พัทยา จังหวัดชลบุรี ระหว่างวันที่ 7-8 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา ฝ้ายพิมพิศารับรอง นักกอล์ฟสมัครเล่นทีมชาติไทย วัย 18 ปี จากกรุงเทพมหานคร สามารถคว้าแชมป์ไปครองได้สำเร็จ พร้อมรับสิทธิ์เข้าร่วมการแข่งขัน Honda LPGA Thailand 2025 สำหรับในรอบคัดเลือกนี้ จากผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งหมด 88 คน ซึ่งเป็นจำนวนสูงสุดนับตั้งแต่เริ่มจัดการแข่งขัน พิมพิศาทำผลงานยอดเยี่ยม สกอร์รวม 6 อันเดอร์พาร์ ทิ้งอันดับ 2 สลันพรเกตสุวรรณที่ทำสกอร์เข้ามา 4 อันเดอร์พาร์ ฝ้ายพิมพิศาคว้าแชมป์ฉลองวันเกิดอายุครบ 18 ปี ในวันที่ 9 มกราคม พร้อมกล่าวถึงความรู้สึกในการแข่งขันครั้งนี้ว่า ภูมิใจและดีใจมาก ตนเองได้ลงแข่ง Honda LPGA Thailand National Qualify มาแล้ว 2 ครั้งทำให้รู้ว่าความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่น และยังย้ำด้วยความมุ่งมั่นว่าจะตั้งใจทำผลงานให้ดีที่สุดในการแข่งขันกับนักกอล์ฟชั้นนำของโลก การแข่งขัน Honda LPGA Thailand 2025 โดยการแข่งขันจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 23 กุมภาพันธ์ 2568 ณ สยามคันทรีคลับโอคอร์สพัทยา จังหวัดชลบุรี